สวัสดีครับ พี่น้องชาวตำบลวัดประดู่ทุกท่านครับ วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกคนนะครับ มาทำกิจกรรมนะครับ รดน้ำผู้สูงอายุขอพรผู้สูงอายุ และร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์หรือสาดน้ำสงกรานต์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ กระชับความรักความสามัคคี ในกลุ่มทั้งผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนนะครับ ขอให้การ เล่นน้ำสงกรานต์หรือสาดน้ำสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสนุกและมีความปลอดภัย และขอให้ทุกคน เดินทาง โดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง